ใช่ถ้าตัวเองจะมองไม่เห็น เดี๋ยวคุณครูถ่ายรูปให้ดู
จะบอกว่าวันนี้เป็นวัน ที่สวยงาม จะบอกว่าวันนี้เป็นวัน
เดี๋ยวผมทำเหรอ
ของเรา
ผมทำเหรอกิ๊ก หรือใครทำ เดี๋ยวเดี๋ยว กิ๊กผมหาท่าเต้นอ่ะ กิ๊กผมหาท่าเต้นอ่ะทำไมไปกดอย่างนั้นอ่ะกดไม่เป็นกดไม่เป็นเลย จริงจริงกดไม่เป็นอ่ะงงมากเลยอ่ะ ขอโทษนะครับ
เป็น เพียงคำพูด แรงเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหน ว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหน ว่าเธอจะมีฉันไหน ว่าเธอ จะเป็น เหมือนเก่า สุดท้ายนั้นคงเป็นแต่นิทาน สุดท้ายฉันคงเป็น คนเก่า และดอกไม้ที่ไม่เธอ ให้เขา ดอกไม้นั้นของเรา ใช่ไหม อาจ เป็น เพียงลม ลมแรงแรงเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหน ว่าเธอ จะเป็น เหมือนเก่า ไหนว่าจะไม่หลอกกัน
เฮ้ย
ร้อนร้อนไหมจี้
อยากถามว่าดูออกว่าจะทำอะไรอ่ะ
ดูออกไหมเหรอ น่าจะดูออกตั้งแต่ตอนที่ดูออกตั้งแต่ตอนที่เอาน้ำมันมาราดรอบแรกแล้วล่ะ
อ้าวไม่ใช่ตอนที่เอารถตามมาเหรอ
รถตามมา
ตอนที่มาคุยกับเจ๊สองคนแล้วไม่ได้ขับรถตามมาอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวช้าช้าช้า
เอาน้ำมันมาเนี่ย
เดี๋ยวเรื่องนี้มึงไม่รู้จริงเหรอจี้
ไม่รู้ไม่รู้เลยครับ ไม่รู้มาก่อนเลยครับ
แม่งน่าสงสารชีวิต ไอ้เหี้ย
อุตส่าห์ไปง้อเจ๊เจ๊ทำแบบนี้กับผมเหรอ
แผนซ้อนแผน
เหี้ย
แล้ววันนี้ ผมซ่อมรถไป1,200อ่ะ
เออเรียบร้อย
แล้วเข้ามา เข้ามาแล้วผมก็โดนกระชากรถหาย
โอ้โหชีวิต
แล้วก็อะไรวะ ต้องให้ตังค์เจ๊อีก4,000ให้พี่เคิร์ดอีก2,000